บิลค่าน้ำมาแล้ว
高いで
หลังจากเดือนนั้นที่จ่ายไปสามหมื่น
ครับ
สามหมื่นสามพันเยนนะคะ อันนี้รอบใหม่วนกลับมาแล้ว แล้วก็ดูแล้วก็ก็ยังถือว่าแพง
ครับ
ถือว่าแพงกว่าไม่เคยยังไม่เคยจ่ายราคานี้ด้วย แต่ว่า
อืม
ก็ถูกกว่ารอบที่แล้วเยอะนะคะ
อ่าดีครับ
เออใช่ เดี๋ยวทุกคนมารอดูนะคะว่าค่าน้ำเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้เอกับทากาจะใช้เงินในค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างที่วันนี้เราจะต้องใช้เงินไปนะคะ อันดับแรกตอนนี้คือเราอะขับรถมาเรากำลังจะไปโรงพยาบาลตามหมอนัดนะคะ อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายและนึกว่าจะมียาที่เอจะต้องรับทุกๆสามเดือนเนาะนะคะ
ครับ
ก็จะมีค่ายาอันนั้นและหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่าค่ายาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองเข้ามาในคาวารามาจินะคะ แต่ว่าที่จอดรถอะไม่เสียนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไข้โรงพยาบาลเขาจะมีบัตรจอดรถให้ได้ในราคาฟรี แต่ถ้าไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นคนไข้อะค่ะ จะค่าจอดรถที่นี่อะชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ก็แบบสองพันเยนแล้วอะ
โอ้ห้าร้อยบาท
เออใช่ใช่
สี่ร้อยบาท โอ้
ฉะนั้นเวลาแบบว่าเสร็จแล้วจะต้องบอกเขาว่าชูชาโจโอเนไกชิมัสด้วยค่ะเพราะว่าไม่งั้นนะเสียที่จอดรถแพง
ครับ
อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูค่ายากันก่อนเลยนะคะว่า วันนี้ค่ายาเท่าไหร่ เสร็จจากโรงพยาบาลเราจะไปกินข้าวเกาหลีคันด้งซัดจังเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าออกมาข้างนอกเนาะข้าวเกาหลีซุป
ไปกินครับ
กินข้าวเดี๋ยวดูด้วยว่าค่าข้าวเท่าไหร่อะไร ค่าน้ำเท่าไหร่ที่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยเดี๋ยวมารวมราคากันค่ะ
ที่เนี่ยผม
อืม
เที่ยว แพงนะ
อืม ระวังนะเถอะค่ะ
เราไม่เคยกินข้าวเตียวเตียวนี้นะ
เคยซื้อโดนัทร้านนี้อ้าว
อ่าจำได้อร่อย
นี่นี่ละอ้าวปิดไปแล้ว ปิดวันนี้ปิด
ปัก อ่า ที่ที่เกียวโตนะวันเวยูเอ
อืม
ไปได้ทางเกทางนี้อยู่
ในเมืองยากหน่อย
นี่นี่อันนี้ว่า
ห้ามแล้ว ตรงไปนี้ห้ามแล้วบังคับเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายไม่ได้
บังคับเลี้ยวขวา
อืม มีแต่ร้านเก่าเองจ้ะ
อืม โอ้ยเดียอยากซื้อถุงขยะเลย
อืม
เลี้ยวซอยไหน ซอย ซอยเต่า ซอยเต่าข้างหน้า ก็เลี้ยวนี้ได้ไหมวะได้ไหม
ได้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 
หรอ อืม โอเค <laughs> ถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูที่จอดรถ
ว่างว่าง
ว่างว่างว่างมันจะเป็นที่จอดรถของ โรงพยาบาลนะคะ
ต้องรับตัวก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ต้องรับตั๋วไม่งั้นก็เสียตังค์
เราเป็นข้าวใช่ไหม
เลขเก้า
ข้าว
อืม
ปุโร
นี่
พันห้า
พันห้าถ้าไม่มีบัตรโรงพยาบาล
พันห้าคือ หกอะไรไม่ใช่หกร้อยสามร้อย
สามสี่ร้อยบาท แต่ว่ามีบัตรโรงพยาบาลก็เลย ค่าหมอที่หมอจ่ายยาหกร้อยเยนคือแบบราคาดีมากค่ะ
อืม
แค่จ่ายยาใช่ไหมหกร้อยเยน แล้วก็ค่ายาสี่พันเจ็ดสิบเราใช้เงินไปสี่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเยนเมื่อกี้
ครับ
อ่า ใช้เงินไปละปึ๊บ
ใช่แต่อันนี้ก็คือสามสิบเปอร์เซ็นต์
คือที่ญี่ปุ่นอ่ะเอก็มีวีซ่าใช่ไหมคะ ก็เลยได้ใช้ระบบจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์คือคนที่อาศัยญี่ปุ่นทั้งหมดแหละค่ะ ก็คือพวกประกันสุขภาพอะเราจะจ่ายในราคาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มมันจะราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะคะแต่เราแบบว่า
อืม
จ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นค่ายาแล้วก็ค่า ต่างๆวันนี้เอใช้เงินไป สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเยน
ครับ
แล้วเมื่อกี้เข้าเซเว่นเพราะว่าแบบตอนนี้เที่ยงครึ่งเอซื้อเป็นนมโปรตีนนะคะกล่องนึงแล้วก็ถ้าขาซื้อกาแฟดำ
กาแฟดำ
ก็ใช้เงินไปสามร้อยเยน สามร้อยสามสิบเยนก็ใช้เงิน
อืม
ห้าพัน เยนและ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปกินข้าวแล้วทากะเขาตั้งใจวันนี้จะไปซื้อตั๋วฟุตบอลไหนยังไงเล่าสิ
มารู้สึก
ซื้อมาแล้ว
วันที่วันเอสมาเร็ววันที่สามสิบ วันที่สามสิบ
อ่าอ่าเขา
เออ
เอามาเอามาอ่ะ
วันที่สามสิบเราไปดูเนาะ
สิบสิงหา
สามสิบสิงหาคนละสามพันเก้า
อ่ะ
ตัว
ใช้เงินอีกแล้วคนละสามพันเก้า
เออ คนละสองคนเป็ดปันเก้าร้อย
สี่พัน อ่า
あのรวมภาษีด้วย 京京都サンガスタジアムนะที่คาเมโอกาอ่า京都กับโอกายามะ
อืมอืม อืม
อ่าไปดู
คือเดือนเนี้ยเอกับทากะไปเชียร์ฟุตบอลนะคะสองครั้งแล้ว
เออ
เดือนนี้สองครั้ง
เดือนหน้าไปสามครั้งตะกะ
เดือนหน้าไปสามครั้งถ้ากไปโอซาก้าด้วยคนเดียวก็ไปนะคะแล้วก็แต่ว่าครั้งที่แล้วอะที่เราไปดูบอลทากะซื้อเสื้อบอลด้วย
เสื้อใช่ใช่สู้ๆใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สามสิบจะใส่ไปอีกนะคะถ้ากะซื้อเสื้อบอล ซื้อตุ๊กตาให้จัง
เออแล้วก็มือ
อะไรใช่ก็ วันนั้นก็ใช้เงินแบบหมื่นนึงอีกอ่ะเออใช
<laughs> ไม่ใช่ชื่ออันนี้นะจังเกียวโตซังกับเก่งมาก
่ อืม ตอนนี้ที่เท่าไหร่คะเกียวโต
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
แล้วก็ที่สนามนะ
อืม
ต่างชาตินะมาดูอยู่อยู่ครึ่งมาก่อนจัง
อืมเยอะขึ้นใช่
คนไทยก็มีครับ
ใช่เคยได้ยินเสียงภาษาไทยด้วยทุกคนจริงๆนะ
ใช่ ใช่
อืม
คนที่ชอบเกียวโตซังก็มีไหมครับคนดู
อืม
น่าจะมี เออ
นี่ตั๋วฟุตบอลถ้ากระจายไปวันก่อนแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปกินข้าวข้าวเกาหลีเหมือนเดิมเพราะว่าเออยากกินมันมันมาไกลนะคะก็เลยต้องให้ทากาพามา
ครับ ร้านนี้ก็ใครคนไทยพาเราพาไป ก็ชอบ
ชอบ รีวิวหลายรอบมาก
เออ
แล้วตอนเนี้ยคือทากาชอบทีมเกียวโตมาก เขาอะไปเปิดช่อง YouTube ที่มันเป็นช่องญี่ปุ่นสำหรับอ่านคอมเมนต์ทีมเกียวโต เขาเพิ่งไปเปิดช่องมานะ เพิ่งมีคลิปเดียว แล้วคนดูพันแปดร้อยวิว แล้วทากาบอกว่าอยากทำเกี่ยวกับแบบฟุตบอลเกียวโตเออ
ดีใจ บล็อกบล็อก
และนางอะหวังว่าจะมีคนญี่ปุ่นอะเรียก
<laughs> กำลังจะกำลังจะปรึกษาว่าหน้าอกไหมหรือว่าหน้าอกในคาเมรานะ
อ่า
หรือว่าหน้าไม่ไม่ให้ดูไหม
ไม่ออก
กำลังคิดอยู่ครับ
จริงๆอ่ะช่องญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยออกหน้ากันค่ะ
อืม เอจัง
เออ
J ลีกนะเอจัง
เออ
ตุกตุก เอฟ ซี นะมี YouTube เนี่ย ของเอฟ
เหรอ
ซีโตเกียวของเกียวโตของนิกาตาเอจังมีเนี่ยบางคน
อ๋อ เอาไงดี
แต่ประมาณนะเอจังผู้หญิงสวยสวยตหรือว่าผู้ชายก็มีผู้ชายก็มี
อืม เธอก็ผู้ชายหล่อๆไงนี่ไง
จริงๆนะเกียวโตさんがมีคนหนึ่ง
หรอ
แต่ว่าใส่ใส่หน้ากากใส่แว่นหน้าไม่เห็น
ไม่ให้เห็น เขาไม่อยากโดนเรียกไงที่สนาม
อืมแต่เขาจะถือแบบนี้ใช่ไหมมีแต่นะถือแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็โอ้
เออ อ๋อเชียร์อ๋อ
เวลาลงแปลใส่ใส่ด้วยใช่ใช่
ถ้าค่ะร้องเป็นไหมอ่ะร้องเป็นดันนี้หรือยัง
ถ้ากะว่าสไตล์นั่งนั่งดูเงียบเงียบ
เออ
อืม
ถ้าค่ะเขาจะเฮ่แค่ตอนเข้าค่ะเขาไม่ได้แบบร้องอะไรแบบ
ใช่แต่ไม่ใช่นะทนเด็กๆนะไอ้จังใส่เสื้อแล้วก็กระโดดนะทนเด็กๆเออ
ขนาดนั้น เออ เอาเหรอตอนทำไมตอนนี้ไม่กระโดดอ่ะ
เงียบแล้ว
<laughs>
เออ
เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งช่องเติบโตยิ่งใหญ่เดี๋ยวค่อยมาบอกนะทุกคนตอนนี้มันมีคลิปแค่คลิปเดียวก็เลยอายยังไม่บอก
ช่วงญี่ปุ่นか
ช่องญี่ปุ่น
ติดตามสิบสามคน
ตอนนี้ติดตามสิบสามคนละ
สิบสามคนดีใจ
ตอนนี้ยังไม่บอกความลับ ดู Omiyage นี่แหละ แล้วทางไปกินข้าวเกาหลีก็คือดูชนบทไหมถ้าไม่มีรถมาไม่ได้จ้ะ
ชนบท
<laughs> มันมีแค่สามสาขาในเกียวโตเองค่ะ มีสาขาที่ ตรงนี้กำลังจะไปแล้วก็ อีกอีกอันนึงคาเมโอกะแล้วก็อีกอันนึงตรงนู้น
そうやね。
เออถ้ามีโอกาส
ワニタカキンス
เออวันนั้นถ้าก็กินข้าวอะไร
ข้าวやったけど今日はスープ。
เออแต่เอซุปตลอดอยู่แหละ
スープ美味しいで。
ใช่ แดดกี่องศา
สามห้า
สามห้า
暑いよ。寒いよね。
ดูสรุปเขาได้อันสุดท้ายพอดีเลย
そうかな。
เออเต็มค่ะร้านนี้
เห็นไหม
ลืมให้ดูร้าน
ちょっと待たなあかんわ。นี่นะ
อืม
えちゃん。
สอง เพิ่มเนื้อ
で、OK ね。
ข้าวข้าวเพิ่มไม่ได้
まあね、OK ね。
โอเค
で、
สลัด
タカタカで。タカはね、なし。これで OK。สองพันห้าร้อยหกสิบเยน
เหมือนเดิมนะทุกคนซุปเกาหลีค่ะอิตาดากิมา
いただきます。เราต้องกินสลัดก่อนเนาะ อันนี้เป็นสลัดกะหล่ำปี <laughs> อร่อย อืมแล้วก็ ซุปมันดีมากนะ これ行きましょうか。えー、ロイジェシプソンレギュラー。
อืม
これでね、セルフですよ。
อืม ชื่อปั๊มอพอลโล
ที่ไทย アポロ、アポロないじゃん。ไม่มีじゃん。
<laughs> ไม่มีที่ไทยอพอลโล
ไม่มี มือนี้ถ้ากาใส่เกสองไป
เออ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันนะครับสองพันเยนเหมือนเดิม
อืม
อืม ที่นี่นะทุกคนก็คือนะปั๊มน้ำมันจะมีห้องน้ำก็จริงแต่ว่าเอกับทาการู้สึกว่าถ้าอยู่ๆเราอยากจะเข้าห้องน้ำถ้าเป็นที่ไทยก็คือจะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มใช่ไหมคะแต่ที่ญี่ปุ่นถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำเราเลือกที่จะไปร้านสะดวกซื้อพวกเซเว่นแฟมิลี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกสบายใจกว่าที่จะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มค่ะเพราะว่าการที่เข้าห้องน้ำที่ปั๊มมาสำหรับเราเรารู้สึกว่า มันจะต้องเติมน้ำมันถึงจะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มได้ แต่ว่าถ้าเป็นร้านพวกสะดวกซื้ออะถ้าเราไม่ซื้อของแล้วเราไปเข้าห้องน้ำอันนี้รู้สึกโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครมาญี่ปุ่นอะ เวลาอยากเข้าห้องน้ำมาเข้าที่ร้านพวกสะดวกซื้ออาจจะจะสบายใจกว่านะคะ เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยสมมติว่าเอกับทากะตอนเนี้ยเติมน้ำมันเสร็จแล้วแล้วมันมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นอะ มันก็จะมีพนักงานแบบว่ามองอะว่าเออเราแบบเติมน้ำมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
でもアマゾンないよ。
เออใช่แล้วก็ที่ญี่ปุ่นมันไม่มีพวกร้านกาแฟกาแฟอะไรเลยอะค่ะก็คือปั๊มน้ำมันก็คือปั๊มน้ำมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
มือนี้มีนิดหน่อย
หมู่นี้มีนิดนึงเออเห็นมานิดนึงบางมีอยู่ปั๊มหนึ่งมีร้านดอโต้แล้วก็มีอยู่ปั๊มหนึ่งเห็นมีเซเว่นเออใช่แต่ว่าปกติอะ
เออ ないあれね。
ก็จะไปเข้าที่เซเว่นห้องน้ำอะค่ะ
ない。うん、ก็เลยถ้า
ไม่ค่อยอืม
ปั๊มน้ำมันมากี่ที่ไทยจัง
อืม
เราลงไป
ห้องน้ำซื้อของเซเว่นใช่
อะไรหรือว่า เร็วใช่ไหม อืม
เนอะแทบจะทุกปั๊มเลยมีเซเว่นค่ะที่ไทย
คิดว่าคนไทยใช้รถอยู่กว่าคนญี่ปุ่น
อ๋อ
มันรถเมล์รถไฟไม่สะดวกกว่าญี่ปุ่นใช่ไหมทุกคนใช้รถอยู่ๆก็เลยทุกคนเข้าปั๊มน้ำมันใช่ไหมก็เลยอยากขายบลังโก
เออ เออเออ อืม ถ้าตอนนี้เราสองคนก็คืออยากกินกาแฟพันธุ์ไทยนะคะถ้า เลือกได้ กาแฟพันธุ์ไทย
กาแฟพันไทยชาเขียวปันเชนเชนเชนไล
ใช่จริง
อ่ะ <laughs>
อันเนี้ยไทยชนะ
ชาเขียวไป
ร้อยคะแนนใช่อิจฉามาก
เออ กาแฟ
ถ้าเราอ่ะ drive to ตอนนี้ก็อาจจะเป็น Starbucks ถ้าอยากเข้าอ่ะเออมันไม่ได้มีกาแฟแบบนั้นกาแฟเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ไทยนะซื้อเครื่องดื่มสะดวก
อืม เออที่ไทยซื้อเครื่องอืมใช่
ก็เลยกินทุกวันใช่ไหม แต่เรานะที่ญี่ปุ่นนะไม่ได้เข้าสตาร์บัคทุก
เออก็เลยแบบพวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ย
เออที่ไทยสะดวกของหวานผลไม้
ไม่ค่อย อืม
ไอติมสะดวก
ใช่ที่ไทยของกินชนะ
เออ うん。
แล้วก็ตอนนี้เราจะไปจ่ายบิลค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะคะ คือบางบิลน่ะมันจะจ่ายตอนสิ้นเดือน คือกำหนดจ่ายก็คือสิ้นเดือนไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็จะมีบางบิลที่จ่ายได้นะคะ แล้วก็สรุปค่าน้ำของเราเดือนนี้ของสองเดือนนี้นะทุกคนเดี๋ยวเอให้ดู แจนแจนแจนทุกคนรอฟังอยู่ใช่ไหมคะว่าค่าน้ำเดือนนี้เท่าไหร่
高いぞ。
มันสองเดือนเนาะสองเดือน
สองตัว
ค่าน้ำก็คือ เจ็ดพันห้าร้อยหนึ่ง เยน ก็คือจากคลิปตอนนู้นน่ะเอทำคลิปไปว่าค่าน้ำ สามหมื่นสามพัน เยนใช่ปะแต่ว่าสองเดือนผ่านไปนะคะ หลังจากที่เราซ่อมห้องน้ำแล้วแล้วก็ดูว่าไม่รั่วแล้วนะคะ ค่าน้ำก็เหลือ เจ็ดพันห้าร้อยหนึ่ง เยน ซึ่งเออะยังคิดว่าตั้งแต่เออยู่บ้านหลังบ้านเช่าหลังนี้มา มันไม่เคยแพงเท่าขนาด เจ็ดพัน ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่เคยถึง เจ็ดพัน ประมาณ สามสี่พัน
ครับ
เจ็ดพัน นี่ถือว่ายังแพงนะ
ทำไมอ่ะไม่รู้
เอก็ยังสงสัยว่ายังทำไมยังแพงนิดหน่อยแต่ว่า โอเค อาบน้ำเช้าเย็น แล้วก็ซักที่นอนซักผ้าห่มเยอะขึ้น
อ่ะそうかな。
ล้างรถล้างรถเอก็จะล้างเองนะคะจอดรถหน้าบ้านแล้วก็ล้างเอง
อืม อืม
เออเดือนนี้ก็มีอาบน้ำพานาโตะไปว่ายน้ำบ่อยก็อาบน้ำลูก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอืมอาจจะเป็นแบบว่า พวกอาบน้ำซักผ้าอะไรอย่างงี้บ่อยขึ้นด้วยมั้งเพราะว่าหน้าร้อนนะคะเราก็จะซักผ้าเยอะขึ้น
อืม อืม
เออ ก็เลยค่าน้ำประมาณ เจ็ดพัน เยนก็ประมาณเกือบ สองพัน บาทนะคะ ถือว่าถือว่าโอเคกว่าสองเดือนที่แล้วมากนะ แต่ก็ลบลบดูมันก็ยังแอบแพงนิดหน่อยนะคะ
อืม
เออ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าถ้าเขาอยากตัดผมตอนนี้ผมยาว
ครับ
เนาะค่าตัดผมก็ประมาณเท่าไหร่
อืม
เนี่ยปกติไอ้ตัดร้านนี้ไอ้ไอ้ตัดผมร้านนี้
นี่นี่เนี่ยห้าหกปัง
ร้านเนี้ยห้าพันห้าร้อยเยนนะคะแต่ถ้ากะอาจจะไปตัดร้านประมาณแบบสามพันกันนะ
อืม ไม่ดีกว่าไม่ไม่อยากไม่อยากไปทุกทุกมันไม่เก่ง
แพงขึ้นมานิดหน่อย อืมใช่ ปกติถ้าจะไปร้านแบบว่าประมาณพันเจ็ดร้อยแต่ว่ารอบเนี้ย คือถ้ากะเขาเริ่มจะไว้ผมยาว แต่ว่าอยากให้มันแบบเป็นทรงหล่อๆ เดี๋ยวอาจจะ
โทนี่นะ
อืม
โทนี่ถ้าอยากได้คนตัดผมคนไทยที่โคราช
เออ ที่ไทยค่าตัดผมดีมาก
เออเก่งมาก คงเก่งทำเก่ง
ที่ไทยคือคนตัดผมส่วนใหญ่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือเก่งมากนะคะ
เออเทคนิคเก่ง อ๋อ
โดยเฉพาะตัดผมชายคือเก่งมาก
อ๋อ
แล้วก็ราคาแบบดีร้อยร้อยห้าสิบบาทอะไรเงี้ย
มาอันนี้เปลี่ยนละ
คือราคาดีมากก็คือไทยตัดผมชนะเลิศโดยเฉพาะผมผู้ชาย
อืม อืม
เออถ้าถ้ากะตอนเนี้ยเขาจะไปตัดประมาณสามถึงสี่พันเยนมันก็เกือบพันบาทเลยนะทุกคน
อืม
ร้านแบบดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่ไม่ใช่ดีมากนะ มีร้านแพงมากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวก็จะมีค่าตัดผมอีก แล้วก็ตอนนี้ถ้าก็จะจ่ายบิลค่าอะไรนะ
いいしょえーっと、どうしようかな。
เดี๋ยว จะดูบิลที่ที่ถึงรอบจ่ายมีไหม
どれを払ったらいいんですか。
ถ้าไม่มีก็คือต้องรอสิ้นเดือน
あるある。
ส่วนใหญ่อะทุกคนทุกบ้านก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เขาเรียกว่า fixed cost ใช่ไหมคะ ก็คือ
うわ、ペッパン。
ค่าใช้จ่ายที่ยังไงก็ต้องจ่าย เช่นบ้านเอก็จะมีค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ยังไงทุกคนก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะ
これ。
เออใช่ แต่ว่าจะถูกจะแพงอันนี้ก็แล้วแต่ อืม
うん、この二つ。
ค่าอินเทอร์เน็ต
インターネットスーパ
มันจะมีค่าอินเทอร์เน็ต สี่พัน เยนนะคะอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่บ้าน
ー。อี อีกบับ ลูตาอินเทอร์เน็ตสองปันประมาณอินเทอร์เน็ต
เออใช่ แล้วก็จะมีอินเทอร์เน็ตแบบโทรศัพท์อีกอะไรเงี้ย
はい。
ก็อีกประมาณ หกเจ็ดพันอันนี้ที่จะต้องจ่ายวันนี้
はい。はい、行きましょう。
แต่บิลค่าน้ำยังไม่ต้องจ่ายนะทุกคนเอาไว้จ่ายสิ้นเดือน
行きましょう、行きましょう。
ก็ประมาณนี้ค่ะ เอ๊ะต้องต้องไปด้วยปะ
うん、ロンロン。
ร้อนร้อนประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอลงไป Family Mart ก่อนนะ ทุกคนคือข้างในอ่ะ ไม่กล้าถ่ายนะ เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวมาเมามอยต่อค่ะตกลงเอซื้อน้ำแข็งมา นี่ คือที่บ้านมันก็มีไอ้บล็อกบล็อกทำน้ำแข็งนั่นแหละ ซื้อแบบนี้มันอร่อยกว่า แล้วที่บ้านเอมีกาแฟไงคะ แล้วก็มีโกโก้ ปกติเอจะชอบแบบว่าโกโก้ผสมกับกาแฟอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะไปทำน้ำอร่อยกินเองที่บ้าน ก็เลยซื้อน้ำแข็งสองร้อยเท่าไหร่อะสองร้อยแปดสิบเยน
อ๋อ
แต่ที่บ้านก็มีแต่บอกชอบพูดกันว่า ก็มันไม่อร่อย ใช่ แล้วก็เมื่อกี้ถ้าค่ะเขาจ่ายบิลไปแล้วนะคะ พวกค่าใช้จ่ายบางอย่างอะไรเงี้ย
ครับ อินเทอร์เน็ตอืม
เออใช่ แต่ตอนเนี้ยคือทุกคนมีข่าวจะมาแจ้งนะคะ คือนัตโตะเขาเป็น heat แล้วเป็นไปประมาณสองวันแล้ว
ครับ
คือเขาอะเป็น heat แล้วอะเออเขานับไปอีกประมาณสิบวันนะคะ ก็จะถึงช่วงที่นัตโตะเขาจะผสมผสมพันธุ์ได้อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เอกับทากะก็กำลังแบบโทรหาแฟนนะคะ
อืม อ๋อ
ว่าเออบ้านไหนดีอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย
นะครับ
ฉะนั้นตอนนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าค่าน้ำเชื้อเนาะให้ให้นัตโตจังผสมเนี่ยค่ะ ก็ประมาณหกหมื่นเยนนะคะ
ครับ
แต่ว่าที่โอซาก้าที่วันนั้นเราเคยทำคลิปแล้วเราไปดูอะค่ะเขาเขาให้โอกาสแบบผสมได้สองครั้งในสองรอบในหกหมื่นเยนอะไรเงี้ยยังไงนะคะ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนนัตโตจังก็ส่ง super Super Thanks ได้นะคะ
なったじゃん。
<laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เอาน้ำแข็งแล้วก็เข้าบ้านกัน เย้ใครใครจะเป็นคุณแม่ ใครจะเป็นคุณแม่คะโอ้หนีไปแล้ว <laughs> ก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ
戻にゃん、ほら。
ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งเดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนที่บ้านอะไรเงี้ย
熱い
คือตอนนี้มันร้อนมากนะแล้วทากะเขาเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม
はい。お座り。お座りして。
เขา ต้องเปิดแอร์ตลอดอะคือสำหรับไอจังบ้านเรามันเป็นบ้านไม้ใช่ไหมคะเออะเปิดพัดลมสายอะเอโอเคแต่ทากะเขาไม่ได้เลยเขาต้องแบบเปิดแอร์ฉะนั้นค่าไฟช่วงนี้ก็คือประมาณ
はい。
แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น เยนนะคะค่าไฟก็ประมาณหมื่นเยนอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าทากะเขาต้องเปิดแอร์ตลอดพัดลมข้างล่างเนี่ยเราจะมีสามตัวจะมีไดสันตัวหนึ่งแล้วก็พัดลมพัดลมแบบนี้อีกสองตัวทากะก็ยังบอกว่าร้อนนะโดยเฉพาะนัตโตจังเนี่ยเขาเหมือนขนขึ้นอีกอะแล้วเขาแบบขี้ร้อนมากถ้าไม่เปิดแอร์คือนัตโตจังแบบหอบแรงมากฉะนั้นเวลาเราอยู่ในบ้านก็คือต้องเปิดแอร์ก็วันนี้ใช้เงินไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยฉะนั้นทำงานเอกับทากะก็จะสู้ๆนะคะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายรออยู่นะทุกคนแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะตอนนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นและเศรษฐกิจไทยก็เป็นเหมือนกันทั่วโลกเลยก็หลายๆคนอาจจะทำงานเหมือนเดิมได้เงินเดือนเท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายก็เยอะขึ้นนะคะอันนี้พวกเราจะต้องแบบว่าสู้ๆกันนะคะทุกคนแล้วก็พยายามแบบ balance ชีวิตพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายด้วยนี่ถ้ากายหยิบอุปกรณ์ออกกำลังกายอันใหม่มารอแล้วอันนี้มันจะเป็นแบบที่ทรงตัว balance ยืนเดี๋ยวเราก็จะแบบเอกับทากะก็ออกกำลังกายแต่ตอนนี้เริ่มจะมีค่าใช้จ่ายใหม่ล่าสุดคืออยากสมัครไอ้นั่นทุกคนฟิตเนส
ライザ、あ、チョコさん。
แต่ที่เออแต่ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเรียกว่าช็อกโกแซบค่ะแล้วทากะเขาซื้อหุ้นของอะไรนะ
ライザ。
ไลซับไลซับหุ้นหุ้นไลซับเนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นในเครือของฟิตเนสชื่อว่าช็อกโกแซบค่ะมันก็จะได้ลดราคาสมมุติว่าจ่ายมันจะจ่ายปีหนึ่งประมาณ แปดหมื่น เยนถ้าเราซื้อหุ้นบริษัทนี้เราก็จะเหลือจ่ายสองคนแค่ครึ่งหนึ่ง สี่หมื่น เยนอะไรเงี้ย
โอ้แปลกมาก
เออคือตอนนี้เราซื้อหุ้นและซื้อหุ้นของบริษัทนี้เพื่อจะไปเข้าฟิตเนสประหยัดราคาครึ่งหนึ่ง <laughs> เราฉลาดมาก
แต่มา มาปีหน้ามีนานะ
เออแต่ว่ามันจะมันจะเริ่มใช้ได้มีนาปีหน้านะคะแต่ว่าเราซื้อไว้แล้วเออแล้วแต่ว่าตอนนี้เราต้องจ่ายเต็มราคาแต่ว่าตั้งแต่มีนาปีหน้าเราก็จะจ่ายราคาครึ่งนึงอะไรเงี้ยเออเราก็จะเลือกซื้อหุ้นที่มันได้ส่วนลดแล้วถ้ากะบอกเอว่าประเทศญี่ปุ่นอ่ะเป็นประเทศเดียวที่มีของขวัญทุกคน
ตอนนี้จ่ายเต็มแล้ว ครึ่ง อืม
มีมีหุ้นแบบว่าเวลาซื้อหุ้นที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะมีของขวัญมาให้อย่างเดือนที่แล้วอะค่ะพ่อเขาซื้อหุ้นบริษัทยันมาบริษัทยันมาก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางพ่อก็ให้ตั๋วเอมา เจ็ดพัน เยนค่ะและเอก็เอาไปซื้อพวกมอยเจอไรเซอร์ทาหน้าแบบครีมทาหน้าครีมใส่ผมอันนี้ก็คือมาจากหุ้นพ่อแล้วก็มีหุ้นสกิด
日清千ママ。
แล้วก็มีหุ้นนิชินอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ให้ตั๋วเอกับทากามาก็คือประเทศญี่ปุ่นดีตรงที่พวกหุ้นต่างๆมันจะมีแบบของให้อะไรเงี้ย
นอกจากญี่ปุ่นไม่มี
อืมนอกจากประเทศญี่ปุ่นไม่มีแบบพวกของให้หรือให้เป็นแบบตั๋วลดราคาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นคนญี่ปุ่นที่เล่นหุ้นน่ะเขาก็จะเล็งเห็นแล้วว่าฉันควรจะซื้อหุ้นอะไรที่ ฉันจะได้กำไรจากการใส่เงินในหุ้นนั้นบ้าง <laughs> อะไรเงี้ยซึ่งเอกับทากาลงทุนหุ้นอันนี้ไปละ
แต่จริงๆนะคิดเป็นเงินนะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แค่แค่แค่สองพันเยนสินค้า
ออกกำลังกาย ไม่ได้เท่าไหร่หรอกค่ะเออใช่ คือ
สบายใจสบายใจ
เออสำหรับทากะกับเอไม่ได้เล่นหุ้นแบบเอารวยนะทุกคนคือเล่นสำหรับแบบนี้แหละ ได้สินค้า ใช้เงินระดับเล็กๆอะค่ะ เพื่อที่แบบว่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออสนุกดีค่ะ แล้วก็แบบทากะเขาก็ไม่เหงาเวลาแบบว่างก็เปิดดูว่าเออหุ้นเป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย เราไม่ได้ลงลงเงินเยอะนะคะ ก็พอพอได้ซื้อนู่นนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม โอเค ยังไงเอกับทากะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Omiyage Japan ต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเอมาอัปเดตนะคะว่านัตโตจังเนี่ยเวลาทำลูกหรือว่าไปเจอแฟนเป็นยังไงนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เอกับทากาขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไหนโอนากามิเซเตะเร็วโอนากามิเซเตะอืมโอนากามิเซเตะอืมโอนากามิเซเตะก็คือเกาจักรแลนั่นเอง
อ่า できた。うん。